เราจะสอนการใช้ plugin ครับตัวแรกนะครับ All in one SEO pack นะครับ ก็จะช่วยใส่ title นะครับ ใส่ description เว็บ ซึ่งมีผลต่อการทำ SEO มากๆครับ ก็ตรงนี้เราปรับเป็น enable ก่อนแล้วก็ใส่ title นะอาจจะเป็น Customer A Shop นะครับ จะยาวกว่านี้นิดนึงก็น่าจะดีนะอาจจะเป็น online shop นะครับ shop จะใส่ครับเป็นการเบิ้ล keyword นะครับเบิ้ล keyword ครับมีการเบิ้ล keyword ด้วยนะครับใช้เครื่องหมายน่าจะง่ายดีนะครับอาจจะใส่นั่นใส่นี่ครับโอเคครับ เราก็เขียนคำให้แบบดูสวยงามนิดนึง มีการเบิ้ล keyword ก็คือ Social Monkey Costume 2 ครั้ง แล้วก็มีใส่นู่นใส่นี่ครับ จะยาวไปครับตรงนี้ยาวไปเราใส่เป็น description นะครับอาจจะเขียนเป็น on sale เนี่ยเราใส่ไปหลายอย่างนะ ก็คือ มีการเบิ้ล keyword ครับ ก็ใส่ keyword ไว้ตรงนี้ด้วยครับ ใส่เสร็จปั๊บ ก็จะมี keyword กระจัดกระจายอยู่เยอะนะพอสมควร นะครับแล้วก็กด save แบบนี้ update option เนี่ยแหละครับ ได้ครับ ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกครับว่าเราจะเขียนยังไงที่ผมคล่องแล้วนะ ว่าจะเขียนอะไรยังไงให้มันขายดีเนี่ย เราอาจจะใช้ตัวนี้ครับ ไปดูใน Bing ครับว่าเขาลงโฆษณายังไง นี่อันนี้ครับ ข้อเสียของอันนี้มันไม่มี นี่ผมว่า มันน่าจะมี call to action นะครับใส่ไปอย่างนี้ครับแล้วก็อัปเดตทีนี้ครับ Argument key ใส่ไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าเราต้องการคอมเมนต์มาทำ p comment อันนี้ผมใส่ให้ดูก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าไปใส่เลยครับ ผมใส่เล่นๆเป็นนิสัยเสียครับ เพราะว่ามีคนอื่นมาสแปมคอมเมนต์เราเราก็มาแก้ไขให้เป็น unique content นะครับ น่าจะดีกว่านะ นี่ก็คือการใช้ All in one SEO pack นะครับ ทบทวนกันอีกทีนึงครับ มาตรง setting ครับ All in one SEO นะ เติมข้อมูลพวกนี้ครับ ให้มันโอเคครับ ใส่เข้าไปเต็มที่เลยครับ description ตรงนี้ก็สั้นๆนิดนึง นะครับ แต่ก็อย่าไปสั้นจู่ๆเช่น Social Monkey Costume เฉยๆน่าเกลียดครับ เขียนให้มันสร้างสรรค์นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ใส่ยาวๆเหมือนโฆษณาที่เป็นครับน่าสนใจ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็วางตรงนี้ keyword ตรงนี้ แล้วตรงนี้แล้วก็กด enable แล้วกดอัปเดต ใช่ไหมครับ ก็คือเสร็จ นะครับ All in one SEO pack ก็แค่นี้ครับ ใช้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ถ้าใครคิดไม่ออกก็ไปดูใน Bing ก็ได้ครับ คนอื่นเขาเขียนคำโฆษณาอะไร ยังไงเราก็พยายามจะเขียนให้มันดีดูดีกว่า นะครับ ของเราก็ ดูสิครับ เราเขียนอะไร Sock Monkey Costume USA Online Shop with Best Seller Item ยังไม่บอกว่าถูกครับ Sock Monkey Costume on sale Special Deal Free Shipping and Low Price Guarantee for US Customer Only See Sock Monkey Costume Item now นะครับ See อะไรเมื่อคุณ See เลยนะครับ ก็คือเขียนไป นี่ก็คือ เสร็จปั๊บ เราก็มากดอัปเดต option แต่ว่าอย่าลืมครับเลือกตรง enable ก่อน นะครับ โอเคครับนี่ครับ